ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT The Sky ช่อง PEENHUTT The Sky สวัสดีครับ มาพบกับ channel PEENHUTT The Sky นะครับ วันนี้นะครับก็มาร้องเพลงนะครับบะฮักบะแคก็แลเห็นน้อยนะครับเวอร์ชันกีตาร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีมือกีตาร์ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้ามือกีตาร์กันนะครับ อันนี้คือมือกีตาร์นะครับ ที่ตอนนั้นเราเล่นเพลงนะครับ ความรักของนักฟุตบอลไปตอนนั้นน้องอยู่ป .ห้า นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี้น้องพัฒนาแล้วนะครับ กับการเล่นกีตาร์นะครับ วันนี้เราจะมาร้องเพลงว่าเอออะไรนะครับบอฮักบะแคก็แลเหียนน้อยนะครับเวอร์ชันกีตาร์ดูครับว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ มาฟังกันดูนะครับว่าจะพอไม่พอใครครับ ฟังเลยครับคำว่าฮักที่อายฮือไป น้องเคยเก็บเอาไว้พ้องก่ออายนี่อยากจะขอถามน้องสักกำหน้าตาก็ดีอย่ายังมาใจดำคงเป็นกรรม จึงอย่าให้อายเสียใจคำว่าฮักที่อายนั้นมีนั้นหมื่นปีมันก็ไม่หายคำว่าฮักที่อายฮือไว้คงแทนใจอายได้นับปันถึงแม้ว่ามันจะเมินเต้าใดแต่ว่าหัวใจก็ยังฮักอยู่ขอแค่น้องได้ฮับหูเต้าอีกะปอบ่ฮักบ่แค่ก็แลเหียน้อยบ่ดีมาปล่อยฮืออายหวั่นไหวอายสุดช้ำเสียใจน้องหูก่อก็หูตัวดีเป็นได้แค่ไหนแต่ว่าในใจอายก็อยากจะขอยิ้มเมื่อกันพ้องน้องคนที่รอจะได้มีความหวังคำว่าฮักคือสุดหัวใจบอกฮือไผเข้ามาแน่นอนอายขอวอนขอร้องฮือน้องเห็นใจขอแค่เพียงเจอหน้าทักทายส่งยิ้มได้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัทเดอะสกาย ช่องพี่นัทเดอะสกาย